นะครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาวโซล่าเซลล์ที่ เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ จะพามาเช็คนะครับ เจ้ามอเตอร์นะครับ มหัศจรรย์นะครับหรือว่าเจ้ามอเตอร์วิเศษนะครับ จะเช็คของนะครับให้ ลูกค้าทางนะครับ เชียงใหม่นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับมอเตอร์นะครับ สวยๆนะครับ นะครับ ทุ่นนะครับทุ่นไม่มีรอยเลยนะครับแปรงถ่านยังอยู่แน่นเลยนะครับ โอ้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คนะครับพี่น้อง ว่าจะหมุนไหมนะครับเช็คเพื่อนะครับเตรียมให้ลูกค้านะครับพี่น้อง ปอกสายก่อน นะครับ ตัวนี้ เขาน่าจะนำไปใช้เป็น ลูกค้าจะนำไปใช้เป็นปั๊มชัก นะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มดูนะครับใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะครับไฟแบตนะครับแล้วก็ไฟแผงโซล่าเซลล์นะครับมาเรามาลองดูนะครับ ปรากฏว่านะครับ หมุนนะครับหมุน นะครับ หมุนดีนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับลูกนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ